คิดว่าจบมาจะทำงานอะไร
ผมว่าจะน่าจะไปทำเด็บให้ธนาคารนะเฮีย
เฮ้ยไม่ต้องหรอก
เป็น
มาคุยกันก็ได้
อุ้ยเอาดี
อยู่บ้านเดียวกับมึงอ่ะเพื่อน
เออแต่มึงมึงเก่งมึงเก่งมึงมึงมึงคิดว่า skill ของมึง เท่าไหร่อะ
ก็เป็นตัวแข่งโรงเรียนนะเฮีย
เอาดีๆ
ถ้ามีที่ไหนรับผมก็ไปอ่ะเฮีย
ตั้งใจเรียนให้จบก่อนก็ได้ เออมึงเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ได้ได้ครับได้ครับ
แต่จริง dev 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 ของพี่ก็เรียนไม่จบทุกคนเลยนะแต่เก่งหมดเลย
เอา
ในเกมคือตาที่ใช่เหรอครับ อะไร คิงบอกว่าให้คนดูดูให้หน่อยว่าอันนี้คือใคร มึงดูออกปะ ดูอะไรวะ ดูดีๆดิวะ คนดูมันบอกให้คนดูช่วยดูนี่คือใคร คนดูช่วยผมดูหน่อยดิ
ไหนครับเฮีย
เนี่ย
ฮะ
หน้าเหมือนใครดูออกปะ
คนขวาพี่คิงว่าคนใส่เสื้อที่มีที่ มงกุฎอะเฮีย แล้วเฮียก็
เป็นไรตาย
แล้วพี่ตาก็ใส่ชุดเนเธอร์ไลท์เห็นเห็นป่ะคนดู แล้วหมูนี่ใคร
มาลีกับคิง ดูยังไงวะมาลีกับคิง ไม่ใช่มันบอกว่ารูปรูปเนี้ยเหมือนใคร มันบอกรูปนี้เหมือนใคร มันคืออะไรวะ ไม่ไม่มีใครตอบคำหมายถูกเลย
นี่ไง ที่มีมงกุฎเป็นพี่คิงเปล่าเฮีย และเฮียก็ใส่ชุดนี้อยู่ไง Netherite อะสีเหมือนกันเลย เปิดดูชุดในเกมเฮียดิ
ไม่มีใครตอบถูกเลย
มึงโง่หรือมึงควายวะเพื่อน
ฮะ
มึงดูดีๆสิมันมีสัญลักษณ์หลายๆอย่างที่บ่งบอกอยู่อ่ะ
เอ้ย
ไปนอนไหมเพื่อน
ไหนอะ
ร่าง
มาทวงเกมผีกับดุกดุยค่ะ
หัวสมองจะไม่ไหวนะ
เมื่อไหร่น้องจะสตรีมอีกคะ
ไม่ก็ดูเฉยๆไหนอะมันเป็นยังไง
มันก็คล้ายๆอยู่นั่นอ่ะอะไอคนซ้ายสุดอ่ะมึงรู้อยู่แล้วแหละเพราะใส่มงกุฎคือกู คนที่สองอ่ะ มันไม่คล้ายเลยเหรอ มึงฟังนะมีกู มีมึงแล้วก็มีไอ้ก้า ไอ้ก้าคือคนข้างหลังนั่นแหละ
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วมึงเอามายังไง
ก็ไม่รู้ก็ให้คนเขาจ้างเขาทำอะไรให้ให้รูปให้เขามาดูไปดูจากหน้าเรากันเขาก็ปั้นมาเขาก็ออกแบบมาแบบเนี้ยวาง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 ทีละจุดอะยากเหมือนกันนะ ก็คล้ายอยู่ก็ก็ก็มีกลิ่นอายของมึงกับกูอยู่
มีมี มีคนตอบถูกด้วยนะว่ามีไอ้ก้ามีมึงมีกูมันรู้กันได้ไงวะไอ้เหี้ยไอ้ก้ามันเป็นหมูมันไม่ใช่มันเป็นหมาไม่ใช่หรอมันไม่ใช่หมู
มันเป็นหมูเอาง่ายๆมันเป็นอะไรไม่รู้แต่มันเป็นมันเป็นเมียมึงอะ
เออแต่คนดูมีคนตอบถูกอะไร
เมื่อกี้พี่ไปนรกยังไง สปาไปเหรอ
เออ
มันเป็นเมียมึงอะ
อะไรตก
รองเท้าไอ้เหี้ยเอ้ยปีกปีกกับปีกด้วย
โอ้กูบอกให้มึงมามึงไม่ค่อยมามึงไม่ค่อยฟังกูเว้ย ร้าน
คนดูครับวันนี้ก็ใครเข้าก่อนก็ถือว่าได้ได้เล่นก่อนนะวันนี้เปิดเที่ยง น่าจะไม่มีปัญหาแล้ววันนี้เซิร์ฟน่าจะไหลลื่นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ถ้ามีก็มีนิดหน่อยอ่ะ
ไม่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 น่ามีไม่น่ามี
คนดูแม่งให้กูไปจ้องตา Enderman กูงงว่าอะไรคือตามันบอกว่าที่กูชี้เมาส์อ่ะคือลูกตา ของกูตัวละครในเกม
เฮ้ยเสียงใครสะท้อนวะไอ้หลุยปิดเสียงสะท้อนดิ ช่วยปักปักหมุดดิสให้หน่อย
หวยเวลขึ้นอย่างช้าเลยเฮียไหนบอกใครได้เวลไว้เฮีย นะ อุ๊ย ใครมาทันวะตอนเที่ยงวะไอ้เฮียมีใครรอยันเที่ยงบ้างวะ
ผมเฮีย
<laughs> ไอ้ที่นี่เอาหน้าก่อนเลยไอ้นี่ใครเดี๋ยวเพื่อนไปหามันมาจากไหนเนี่ยไอ้นี่มันกูบอกให้นะมันมีวิชาเอาตัวรอดนะกูจากฟังจากมันหลายๆครั้งนะไอ้เนี่ย
ไม่รู้ กู ไม่คือกูอ่ะไปเจอมันมันไปเจอมันอยู่ในนี่แหละเป็นคนทนดูธรรมดานี่แหละกูกูถามว่ามาดูบ่อยไหมสังเกตมันเอาไงชื่อมัน
บ้านตา ไอ้บ้านตาดำ
กูเห็นมันมาดูบ่อยกูเลยบอกว่าให้มันช่วยแบนกูเลยให้ยศมัน ใช่หรอมึงมีวิชาตัวรอดด้วยหรอ
มันมีวิชาเอาตัวรอดอยู่นะไอ้เนี่ย
ครับเพื่อน มันก็เป็นคนในช่องแชทปกติอะ
ลู่มือเฮียลู่มือ
ไม่แล้วมึงตั้งรูปโปรไฟล์อะไรของมึงเนี่ยมึงเป็นมึงเป็น
บ้านเดียวกันกับมึงอะ
dev เหรอ
มันเรียนเขียนโปรแกรม
ผมเรียน Cyber Security เฮีย
มึงเรียนอะไรนะ
เอาดีๆ
ใช่ใช่
เอาอันนี้พูด จริงๆไหม
Cyber Security ครับ
แล้วตอนนี้มึงเรียนจบยัง
พูดจริงเฮีย ยังยังเพิ่งปีสองครับ
แล้วคิดว่าจบมาจะทำงานอะไร
ผมว่าจะน่าจะไปทำ dev ให้ธนาคารนะเฮีย
เฮ้ยไม่ต้องหรอก
เป็น
แต่มาคุยกันก็ได้
โอ้ยเอาดี
อยู่บ้านเดียวกับมึงอ่ะเพื่อน
เออแต่มึงมึงเก่งมึงเก่งมึงมึงมึงคิดว่า skill ของมึง เท่าไหร่อะ
ก็เป็นตัวแข่งโรงเรียนเลยเฮีย
เอาดี
ใช่ใช่อาจารย์เรียกผมไปแข่งอยู่เนี่ย
เออเมื่อวานนี้กูก็ถามมันบอกว่ามันเรียกไปแข่ง กูก็งง
ๆแล้วไม่อยากมาทำงานกับพวกพี่เหรอ
โอ้ก็อยากอะไรเงี้ยแต่รอให้ผมจบกันก็ได้
เสียงมันเหมือนใครรู้ป่ะเหมือนไอ้ยักษ์หุ้ยอ่ะ
เออเออใช่คิดอยู่เหมือนกันในหัวอยู่เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าใครใช่แต่พอมึงพูดเออใช่
แต่เขาบอกว่าเหมือนไอ้ตั้ม กูมองว่าไม่ไม่
เออคนดูบอกผมเหมือนเสียงพี่ตั้ม
คล้ายๆเหมือนกันก็คล้ายๆเหมือนกันแต่ไอ้ตั้มมันจะเสียงไม่ไม่ทุ้มขนาดนี้แต่เออถ้าคล้ายๆมองได้สองคนอะ
เฮียต้องไปฟังตอนแรกๆที่บอกเหมือนตั้มสุภาพอะไรสักอย่าง
เขาบอกว่าตั้ม
ตั้มร่างสะอาด
ตั้มรักษา เสียงเหมือนตั้มนะครับตั้มรักษา
แล้วทำไมเองถึงอยากมาทางทางทางโค้ดอะ
ผมผมชอบมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยตั้งแต่โอ้ยตั้งแต่ปหนึ่งอะดูหนังแฮกเกอร์แล้วเบียวไง อินไง
ใช่เหรอ
ใช่ๆแล้ว
<laughs>
ช่วงนั้นพอเปิดเปิดร้านเกมด้วยเฮีย
ไม่ถ้ามึงเก่งจริงๆไอไอไอสกิไอ
เออ
ไอที่มึงเรียนอยู่เนี่ย มึงหางานได้สบายมากเลยนะ
ใช่ๆผมว่าที่จริงก็
แล้วเงินเดือนสูงด้วย
โอ้ตอนแรกว่าจบปตรีแล้วว่าจะไปต่อปโทอยู่เมืองนอกด้วยเฮียเพราะว่าอาจารย์จะมีทุนให้อะ
Cyber Security ต้องต้องอีกกี่ปีอะจบ
อีกสองปีครับ
คนดูแม่งเป็นบอกมีโอกาสรับไว้มีโอกาสรับไว้คืออะไรวะ <laughs> มีโอกาสรับไว้
แต่งานแต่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 คนที่ทำเรียนแบบน้องมันไอ้นี่จริงๆนะ
มันคือมันคือเกี่ยวกับอะไรวะคนเรียนเยอะป่ะ
มันมัน มันก็คือสมมุติถ้าตัวกู เปิดแอปหรือว่าตัวตัวกูเปิดเกมอย่างเงี้ยก็ก็ก็ต้องก็ต้องให้ตัวน้องมันก็ประมาณนั้นถูกไหมเข้ามาเข้ามาดูให้เบื้องต้นไม่รู้จะเป็นเกาะเกาะแรกเกาะสองเกาะสามหรอก
ใช่ๆ ใช่ ใช่มาดูว่าระบบมีช่องโหว่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเฮีย
ใช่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 
เออเมื่อวานนี้กูเพิ่งคุยกับมันเรื่องมันไปแข่งอ่ะอาจารย์เอาผมไปแข่งแม่ง
เออว่ะเออว่ะ ไอ้นี่น่าสนใจว่ะเด็กคนนี้น่าสนใจว่ะ
อยู่บ้านเดียวกับมึงอ่ะ
อยู่ไหน อยู่พัทยาเหรอ
ผมอยู่บางแสนเฮีย
อ๋อเรียนอยู่มอไหนอะ
อยู่
โอ้ยมหาลัยแล้ว
มหา
ตอน
มก็มหานั่นแหละ
ตอนนี้มหาลัย
หมายถึงมหาลัยอะ
เดี๋ยวบอกมหาลัยไปผมโดนดิเฮีย เมื่อวานมันกระทืบ
บอกว่า
บูรพากับศรีปทุมเหรอใช่ไหม
ผมกันอยู่เลย โอ๊ย อย่า อย่าพูดเฮีย เดี๋ยวผมโดนดิ
มันโดนคนดูกู
มันไม่มีไม่มึงจะโดนอะไรมึงมึงจะโดนอะไรมันก็เขาเขาไม่มีใครไปเอามึงจริงหรอกถ้ามึงไม่ได้ไปทำอะไรเขาอะ
ว่ามันกลัวว่า
ไอ้เหี้ย
ครับ
ไม่มีมึงไปทำอะไรเขาล่ะ
เออเขาไม่รู้หรอกว่ามึงคนไหนอ่ะ บูดูดิ ดูดิเดี๋ยวพี่จะเขาให้ใหม่ มันก็บอกพี่คิงก็ได้
เมื่อวานผม เมื่อวานผมโกด เกือบโดนนะเฮีย
ใช่เหรอ
เออ คุณดู คุณดูมันคลั่งอะไรไม่รู้อะเฮีย มันจะเอาผมอะ
แล้วเรียนจบมาจาก โรงเรียนอะไรอะ
โรงเรียน ผมเรียน ปวช เฮีย เรียน
กูด่า
สายคอมโดยตรงเลย
กลัว
โอ้ ต้องยงอยู่บางแสนก็ไม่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 ศรีปทุมก็อยู่บูรพานี่แหละ
กลัวโดนคนดู
อา ไม่ แต่ผมต่อมหาลัยกรุงเทพไงเฮีย
อ๋อ
แต่ว่า
แล้วตอนนี้เองเองพอรู้รู้รู้เรื่องอะไรมั้งหมายถึงถ้าตีเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
ก็รู้ ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เฮีย ยัง ยังไม่ขนาดนั้น
อย่าถ่อมตัวด้วยไอ้พวกถ่อมตัวอย่างเงี้ยดีนะมันแบบ นี่ ถ้าบอกร้อยอ่ะไอ้เหี้ย พอมาจริงๆแบบไม่รู้สื่อสีสาแล้ว
เองได้ภาษาอะไรบ้างอะ
มันทำอะไร
Python
แม่งปากเลยแล้วมาเลียเอ้ยมาดม
Python แล้วก็ C sharp
มีอะไรบ้างนะ
Python C เอ่อ C sharp ครับ
เอ้า กูท้อเว้ยกลับ
มันคือมันเรียนสายเปิดเกมเหรอเพื่อนหรือไม่ใช่
มันก็คือมันก็เอาจริงมันก็คืออยู่อยู่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยแหละแต่แค่แยกออกไปก็คือก็ก็คือ
ไม่ใช่
back end เนี่ยแหละใช่ไหมถ้าถ้าเปรียบเทียบแบบกว้างๆอะถูกปะ
ประมาณนั้นครับ หลังบ้าน
ก็คือหลังบ้าน แต่ก็จะเป็นในหลังบ้านแบบให้เขามาเคาะเคาะช่วยดูสมมติว่าอ่ะสมมติตอนนั้นสมมติกูทำเกม
สิ
อ๋องอยู่เทคโนลาดกระบังใครว่างๆไป
หมูอย่างเงี้ย มันก็จะมีพวกเสกพวกอะไรอย่างเงี้ยน้องก็หรือว่าพวกที่แฮ็กเข้ามาสามารถลบ นู่นนี่นั่นได้น้องก็จะมาดูให้เป็นเกาะแรก หรือไม่ก็อาจจะทั้งหมดเลยถ้าเก่งจริงก็อาจจะทั้งหมดแต่ถ้า
ประมาณนั้นครับ
ยังไม่ได้เซียนมากก็ก็เพิ่มเกาะเข้าไป
ในเทคนิคกูไม่เห็นมีวิชาไม่มีสายแบบมึงวะมันไม่มีอ่ะ
มันไม่ค่อยมีคนเรียนหรือเปล่าแต่
ไม่เทค เทคนิคผมเรียนเทคนิคคอมพิวเตอร์ครับ
มันน้อยนะ
แต่ ช่วงแรก ๆ ก็ซ่อมคอมก่อน
ซ่อมเป็นเหรอซ่อมเป็นป่ะตอนเนี้ยถ้าเขาให้ซ่อมต่ออุปกรณ์คอมปอกประกอบเป็นป่ะ
ฝึกงาน เป็นครับ
โห
โอ้ ผมไปฝึกงานร้านคอมมาประมาณ สามสี่ เดือนอยู่ ต่อกล้องวงจรปิดต่อคอมอะไรเป็นอยู่
ไอแฮปปะเนี่ย บางแสนเนี่ย
เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ก้า
เฮ้ย เฮ้ยเมียตื่นแล้วเมียตื่นแล้วเฮ้ย
เมียอะไรไม่ใช่เมีย
เมียตื่นแล้ว
หมาเพื่อน
อ๋อ
กูงงเว้ยคนดูบอกให้กูไปจ้องตามันรู้ป่ะกูจ้องยังไงกูก็มองเล็งไปตั้งนานทำไมมันไม่มาวะไม่มาวะกูเลยบอกว่าโอ้คนดูครับมันแค่เอาเมาส์ชี้เนี่ยไอ้ไอ้กองกากบาทเป็นลูกกระตามามันมันก็มาแล้วไอ้ผีตัวเนี้ยเป็ดอ่ะ คนดูก็บอกว่า
ก็เฮียชอบโอชิเนาะ
เออคนดูก็บอกว่าใช่ไงครับมันบอกว่าเมาส์คือลูกตากูรั่วเลยเมาส์คือลูกตา ของในเกมแมครับ
เอามาถามอ่ะ อันนี้มึงโง่หรือมึงโง่เนี่ย อ้าวมันขำมึงอ่ะไอ้เหี้ย
มึงถามอะไร
เออ
สภาพตัวมึงยังไม่แทบไม่รู้เลยว่าถามอะไรท่านตอบไม่ได้เลย
อ่านอ่านเมน อ่านอ่าน ผมอ่านเมนต์ครับ ผม อ้าว พี่มาลีมีแฟนเป็นอันนี้เหรอ
คนหนึ่งเยี่ยแป๊บเยี่ยแป๊บ
แล้วเอง แล้วเองไม่อยากอยากลองทำเกมดูบ้างเหรอ
ครับเฮีย เกมเหรอเฮีย ผมไม่รู้จะทำเกมอะไรดี
เออ ตั้งใจเรียนให้จบก่อนก็ได้
ถ้ามีที่ไหนรับผมก็ไปอะเฮีย
เออมึงเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ได้ ได้ครับ ได้ครับ
แต่จริง dev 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 ของพี่ก็เรียนไม่จบทุกคนเลยนะแต่เก่งหมดเลย
เอา เอาดี
ออกเลยไหมล่ะก็ลองไป
โอ้ย
ดูอะ
เดี๋ยวผมเสียค่าเทอมหลายแสนแล้วนะเฮีย
มาแล้ว เอ้ยมึงเล่นไมค์ครับแต่อายุเท่าไหร่นะ
เออ ตั้งแต่พ่อผมเปิดร้านเกมอะ ตั้งแต่อนุบาลอะ แต่ว่าเจ๊งไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
อืม อ ไม่รู้โดนตำรวจลงอะ เจ๊งเลย
เปิดร้านเกมเหี้ยของมึงตำรวจลงบ้าปะเนี่ย
เออ สมัยก่อนอะ ตั้งแต่นู่นน่ะ ตำรวจลงบ่อย ๆอะ
เหี้ย
ไม่รู้
ตำรวจ
เปิดละ
พ่อผมไปทำอะไร
บ้าอะไรลงร้านเกม
ผมไม่รู้เหมือนกัน ไม่ ผมไม่ได้อยู่กับพ่อไง ผมอยู่ช่วงกับพ่อแค่ปิดเทอม
พ่ออ่านพ่ออ่านแต่นี่หรือเปล่าโทษนะน้องแบบกดบอลอะ
<chuckles>
<laughs> ปิ้นในใบกระดาษออกมา
ซวย <chuckles>
แล้วบอกเปิดร้านเกม
เออสมัยก่อนจะเป็นอย่างนั้นเนาะเออเป็นอย่าง
อ๋อแต่ก่อนร้านเกมมันเป็นอย่างนั้นไง
เออ
นั้นใช่
อันนี้ก็น่าคิด
<laughs> ห่วยใครบอกเวลเร็วเวลอย่างช้าเลย มันมันมีการโปรมัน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 มีโปรอะไรบ้างวะไอไอไอเพชรหนึ่งเองมันมีโปรอะไรบ้างวะไอ
เพื่อนตอน มึงเปิดร้านเกมอ่ะ
น้อง ไมค์ขามอ่ะเพื่อพี่จะได้บอกเพื่อนพี่ให้พี่อุดอุดเลย
โอ้แล้ว
น้องมันชื่ออ๋องพี่ก็ไปเปลี่ยน
มันมี
มันลองเจาะแล้วมั้งไอเอมันลองเจาะแล้วมั้งมันเรียนสาย
ชื่อเล่นมันน้อ
มันมีไอ้นี่เฮียมี
นี้มันก็ต้องเป็นบ้างแหละ
ดู ดูว่า ดูกล่องอะ ดูกล่อง เอกซเรย์ แล้วก็ฟรีแคม
อ๋อโอเคครับ
มัน มันสามารถดูกล่องได้นะเฮียว่ามีกี่กล่องอะไรยังไง
มีคนใช้อยู่แล้วเหรอเนาะ
ใช่มัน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 ต้องค่อยๆแก้ไปช่องโหว่มันเยอะมาก
แล้วก็เปิด อี เอส พี อะเฮียที่เป็นเนี่ย
บอกมันชื่อเอ้ยมึงชื่ออะไรเนี่ยมึงชื่ออ่องเหรอคนดูบอก
ใช่ครับ
เอ้าแล้วเออโทษทีว่ากูอ่านชื่อมึงไม่ออกกูเลยเรียกมึงตัวเอเพราะมึงตัวเอชื่อใน YouTube มึงตัวเอนำหน้า
ใน Discord ใช่ไหม
ไม่ใช่เฮีย ทั้งใน YouTube ทั้งใน Discord เลยครับ
เออกูไม่อ่านไม่ออกไงกูก็
อ่อง อ่องซีเหรอมันชื่ออ่องซีใช่ไหมเนี่ย
โอ้ใช่ครับเฮีย
ซี
กูไม่รู้อ่านไม่ออก
อันนี้ชื่อจริงไหมหรือว่าชื่อทิป
ชื่อจริงดิเฮีย
อ๋อ
กูอ่านไม่ออกอะกูเรียกกันแต่ตัวเออะ
เอ่อคนดูก็เรียกตามอะ
แล้วว่ามันจะไปโดนโดนส้นตีนเรื่องอะไรเพื่อนไอไออ่องมันจะไปโดนส้นตีนเรื่องอะไรอ่ะมันจะไปโดนอะไร
ไปด่าใครไปด่าเฮียเขาดิเฮียเฮียที่เขาดูนี่คำห้าร้อยอ่ะเขาบอก
ไม่รู้
เดี๋ยวกูไปหา
ไม่แต่เฮียบอกว่าเฮียเฮียเฮียบอกว่าเฮียไม่อะไรกับผมนะแต่คนดูมีอะไรกับผมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ้าว
ผมถามเฮียแล้ว
อ้าวอ้าว อ้าว
อะไรนะ
แต่ไม่ใช่
อันนี้แสดงว่ามันไม่จบอ่ะนี่
ไม่ใช่
สวยแล้วศรีปทุมอ่ะ
โอ้ยเฮีย ไม่ใช่
มันมีคนโดเนทคำละห้าร้อยมาตอนเช้าช่วงเที่ยงเที่ยงลั่นๆอ่ะห้าพันคนอ่ะ ไอเอเดจะเอาเด โดนเดแล้วแม่งมีคนไปสืบชื่อมันอะไรมาเต็มระบบอ่ะ
<chuckles>
มันก็หวั่นมันก็กลัวกันบึ้งอ่ะเนาะของแบบนี้เนาะ ขนาดกูยังกลัวเลย
แล้วแล้วแล้วเองเรียน Cyber Security เนี่ยเองเองสามารถไปแฮ็กอย่างอื่นได้ไหมไม่ไม่ใช่แค่ป้องกันอย่างเดียวอะ
ผมใช่ผมผมเป็น Red Red Team เฮียเป็นสายเจาะผมไม่ใช่สายป้องกันเท่าไหร่
ใส่เจาะ เจาะแจ๊ะเหรอ
แล้วเคยไปเจอเจาะอะไรบ้าง
เจาะไข่แดงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> คนต้องตีนะไอ้สาวดีๆเจาะอะไรเป็นเบื้อง
ก็ลองเจาะพวกที่มันมี test อะผมไม่กล้าไปเจาะมั่วหรอกมัน เด็ก test อะที่มันมีเว็บให้ test เจาะอะไรอย่างเงี้ยนี่อะ
เอ๊ะ
ใครบอกเวลเร็วอ่ะเองได้แมนไอ้เหี้ย สามแปดมาสี่สองใช้เวลาอย่างนานไอ้เหี้ย บินหาบ้านไงไอ้เหี้ย อุ้ยผียังเยอะด้วยไอ้เหี้ย บินดีกว่าวะกลางคืนเนี่ย
อ๋องไปอยู่กับพี่คิงดีแล้วมีอนาคตอ๋องอย่าอยู่กับต๋องเลย
แล้วสรุปจะไป
พ่อมึงอ่ะ มึงเพิ่มแป๊บนึงอ๋องไปอยู่กับพี่คิงดีแล้วมีอนาคต อ๋องอย่าอยู่กับต๋องเลย <laughs> พ่อมึง มึงขำอะไร
เออเปล่าครับเฮีย เฮียพี่คิงว่าไงอะครับ
อ่าจะบอกว่าวันนี้วันนี้เพื่อนจะไปหาหมอไหมเนี่ยเห็นบอกว่าจะไปหาหมออะ
หืม
จะไปหาหมอไหมสรุป
อืม ไม่รู้ต้องเขาไม่กล้าเข้าโรงพยาบาลเนี่ยน่าจะไปเพราะแค่คลินิกอะ ตื่นมาแน่นหน้าอกอะเหมือนแบบกูกินข้าวได้เจ็ดแปดคำแล้วกูเข้าไปนอนเลยอะล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็แบบมากินข้าวแล้วก็เข้าไปนอนเลยกินน้ำหลับแบบหลับเลยอะตื่นมาแบบแบบมันมันมันแก๊สเหมือนอยู่ในท้องอะ
มันคือแก๊สที่อะไรวะ
แก๊สอิ่ม แก๊สไอ้นั่นกรดไหลย้อนนะ เออเพื่อนเอ้ยเอยเอมึงบอกพี่คิงให้ไปบอกอันนี้ดิว่าเปิดบล็อกอะไรนะที่มึงบอกมั่วในบล็อกมันไม่พออะคืออะไรวะ
อะไรเฮียอ๋อระยะเหรอ
เออคืออะไรบอกพี่
ระยะ
มันน้อยมากเลยใช่ป่ะ
ความกว้าง map อะเฮีย คนดูบอกว่ามันน้อยเกิน
ทำไมมันเป็นอะไร
น้อยมากอะ
มันห้าพันคูณห้าพันเอง
ทำไว้อย่างนี้ก็น่าน่าน่าจะมีเหตุผลเพราะว่ามันก็ไม่ไม่รู้จะมีเหตุผลอะไรที่จะไม่เปิดให้มันเต็ม
อยากรู้เลยถามได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแม่งมา donate ด่ากูอีก เป็นเจ้าของเซิร์ฟยังไงกูบอกกูไม่ใช่เจ้าของเป็นผู้เล่น มันถามกูมันถามกูว่ากูรู้เรื่องอะไรเบ้างกูบอกไม่รู้รอถามมึงรอถามมึงเลย เพราะผมไม่ได้คุยจริงเป็นคุย